สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ ป้าเดียว ไข่ดาวนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสร้างไข่ ทอดไข่นะครับ ทอดไข่ ทอดไข่แบบขั้นเทพ ทำยังไงอย่างนั้น กดแสงดิ โอ้ เยี่ยม ขั้นตอนแรกเลยทอดไข่แรกนั้นเราก็ต้องมีถ้วย ถ้วย พอเรามีถ้วย เราก็ต้องมีไข่ แล้วเราก็ต้องหยิบไข่นะครับพี่น้อง หยิบไข่ แต่เกินหมดระดับตำนาน ไข่ระดับแอฟริกันไปฟักมาจากรกกระจอกเทศจะมาแท้ เอามาจากฟาร์มไก่เลสโต หนูกำลังทอดไข่แบบขั้นเทพอยู่แม่ ตอกไข่ไม่แตก แตกสิ พอเราแตกแล้วนะครับ เราก็ต้องการใส่เข้าไปนะครับ ไข่แดงแตก เยี่ยมเลย พอไข่แดงแตกเราก็ต้องเตรียมกระทะ มีอยู่สองลูก เอาอะไรดี เราต้องลูกใหญ่ๆ ว้าว แล้วเราก็ต้องตั้งกระทะ ตั้งกระทะ พอเราตั้งกระทะเราก็ต้องเปิดแก๊ส พอเราเปิดแก๊สเราก็ต้องเทน้ำมัน พอเราเทน้ำมันแล้วก็รอให้มันร้อน รู้ได้ไงว่ามันร้อนนะครับ เราก็ต้องการนิ้วจุ่มเข้าไปนะครับ ไม่นะครับ เราจะ โอ้ย เจ็บ แล้วน้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะครับพี่น้อง แล้วเราก็เทไข่ลงไป แบบนี้ แบบนี้นะครับน้องๆหนูๆ แล้วก็รอให้ไข่มันสุก จะได้อร่อย ระหว่างที่เรารอไข่สุกอยู่นั้น เราก็เอาข้าวมา <coughs> เอือดไปโชว์เร่ทำไมวะเนี่ย แล้วเราก็เอาชามไปแช่ ดูสิ จะเป็นภูเขาแล้ว แล้วเราก็ทำอย่างนี้เลย เอาข้าวมาคด โอ้โห ไข่ไหม้ เยี่ยมไปเลย แล้วเราก็คดข้าวใส่ จำไว้น้องๆหนูๆ กินเท่าที่พอกิน ปิดแป้ง แล้วมันก็สุกแล้ว แล้วเราก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็มาใส่ซอส แล้วมาก็เราใส่ซอสกันอีกสักนิดสักหน่อย หยดใส่เท้า แล้วเราก็ตักมันขึ้น พอเราตักมันขึ้น เราก็เอาน้ำมันออกนิดหน่อย น่าแดก